คุณผู้ชมครับต่อกันที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับบุกไปที่โรงแรมหรูแล้วก็จับแก๊งโคเคนเป็นชาวไนจีเรียนะครับยึดของกลางได้เพียบเลยทีเดียวโดยผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเขามีวิชากำบังกายโอ้โหยุคนี้สมัยนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าแต่ก็เป็นข้ออ้างของเขาซึ่งเขาเนี่ยจะมีการร่ายมนต์ทุกครั้งก่อนที่จะออกไปส่งยาให้กับลูกค้าอำพรางตาไม่ให้เจ้าหน้าที่มองเห็นนะครับแต่ว่าในครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าร่ายไม่ทันก็เลยถูกจับซะก่อนครับ
ค่ะ
พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวท่านเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงวันหยุดยาวก็ได้มีการสั่งการให้พันตำรวจโทวินิตบุญชิตสารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว 5 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 3 ระดมกวาดล้างอาชญากรรมแรงงานข้ามชาติซึ่งเข้ามาแย่งอาชีพคนไทยและการกระทำความผิดในคดี 10 กลุ่มต้องห้ามห่วงระหว่างวันที่ 19-20 กรกฎาคม 2567 นั่นเองครับ โดยตำรวจท่องเที่ยวของเกาะพะงันนะครับร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ชายอายุ 47 ปีสัญชาติไนจีเรียณโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่ตำบลเกาะพะงันอำเภอเกาะพะงันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยยาเสพติดนั่นก็คือโคเคนเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและมียาเสพติดให้โทษประเภท 2 นั่นก็คือโคเคนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายหลังจากเข้าไปตรวจสอบก็พบผู้ต้องหาเดินอยู่บริเวณทางเดินตำรวจจึงได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจสอบทันใดนั้นนะครับผู้ต้องหาพยายามจะวิ่งหลบหนีเข้าห้องพักทันทีนั่นเองครับ ทีนี้ตำรวจนะครับได้มีการเข้าควบคุมตัวพร้อมกับขอตรวจสอบหนังสือเดินทางหรือเอกสารที่ใช้แทนหนังสือเดินทางก็ไปพบว่าเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ
17 มีนาคมตั้งแต่ปี
อื ม
2015 นะคุณรันปีนี้
ค่ะ
2024 เกือบ 10 ปีได้
9 ปีละเออค่ะ
ใช่ไหมฮะโอ้โหอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมานานแล้วด้านนะฮะทางด่านตม.ปาดังเบซาจังหวัดสงขลาได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรวันครบกำหนดอนุญาตก็คือวันที่ 1 ตุลาคม 2015 นั่นก็หมายความว่าเขาเนี่ยลักลอบอยู่ในไทยเกินกำหนดก็คือ
ค่ะ
overstay มานานแล้ว
ใช
และไม่พบว่าได้มีการขออยู่ในราชอาณาจักรอีกแต่อย่างใดนะครับตรวจ
่
ค้นเนี่ยไปพบก้อนพลาสติกสีดำๆลักษณะทรงกลม1ก้อนและก้อนพลาสติกสีดำลักษณะทรงกระบอก1แท่งอยู่ในกระเป๋ากางเกงยีนทางด้านซ้ายพบว่าเป็นโคเคนนะครับผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นของตนเองจริงมีไว้เพื่อแบ่งให้กับเพื่อนชาวต่างชาตินั่นเองครับคือถ้าพูดถึง
อืม
ลักษณะของโคเคนเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นหลักๆ2แบบด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในรูปแบบของผงผลึกสีขาวนะครับกับเป็นแบบก้อนแข็งสีขาวซึ่งในส่วนนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวไปพบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นนะครับผลึกทรงกระบอกนะฮะ1แท่งแล้วก็เป็นกลมๆอีก1ก้อนนะครับที่ไปเจอมารายงานข่าวแจ้งด้วยนะครับว่าผู้ต้องหารายนี้ได้พักอาศัยในโรงแรมหรูพื้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาทำหน้าที่รับผิดชอบนำยาโคเคนไปวางตามจุดแล้วก็ส่ง
ค่ะ อืม อา
location ให้กับลูกค้าในการรับยาครับ
อื
ทางนี้ผู้ต้องหากล่าวกับทางชุดจับกุมบอกว่าตนเองเนี่ยมีวิชากำบังกายด้วยนะ
ม ค่ะ
โดยจะร่ายเวทมนต์กำบังกายทุกครั้งก่อนที่จะออกไปวางยาเพื่ออำพรางตาไม่ให้เจ้าหน้าที่สามารถมองเห็นได้แต่ว่าครั้งนี้ยอมรับว่าตนตั้งตัวไม่ทันก็คือร่ายไม่ทันในที่สุดก็คือถูกจับกลุ่มได้นั่นเองครับแหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาไปเรียนจากที่ไหนมา
อืม เออกำลังจะถามเลย
คือ ตัวเองเนี่ยก็คือเป็นชาวไนจีเรียแอฟริกาใต้ใช่ไหมครับเป็นชาวไนจีเรียอย่าบอกนะว่าที่ไนจีเรียมีสอนวิชาร่ายมนต์ด้วยโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่หรือว่ามาเรียนในประเทศไทยหรือเรียนจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ อ้อ นั่นน่ะสิ อา
นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่คือฟังดูแล้วมันก็ขำๆอยู่เหมือนกันครับ
คือเวทมนต์คาถานี่ดิฉันว่าจับได้แล้วเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทดสอบหน่อยนะคะว่าไหนร่ายเลยร่ายตอนนี้ซิจะได้ดูว่ากำบังกายได้ไหม
แล้วมันจะขลังจริงไหม
นั่นนะสิ
นะครับมันจะบังตาได้จริงหรือเปล่านะครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมองเห็นสำหรับ
อืม
ชายชาวไนจีเรียคนนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องสุดท้ายเจ้าหน้าที่จะได้เอาไปร่ายบ้างเวลาไปจับผู้ร้ายนะคะไปจับผู้ต้องหาเนี่ยจะได้แบบบังกายเจ้าหน้าที่บ้างนะคะคือต้องบอกแบบนี้ว่าโคเคนเมื่อสักครู่คุณอั้นทรงกระบอกเนี่ยพอชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 10.1 กรัมนะคะก็ค่อนข้างจะหนักเลยแล้วก็นี่เลยเนี่ยนะคะนี่พี่ทรงกระบอกอันนี้คุณอั้นรายงานไปคุณผู้ชมมันมี2ลักษณะอันนี้คือทรงกระบอกแบบแรกแล้วก็แบบว่าทรงกลมๆเป็นก้อนๆแบบนี้ก็คือน้ำหนัก 21.4 กรัมก็ค่อนข้างจะเยอะเลยรวมๆแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 31 นะคะจุด5กรัมนะ2แท่งเนี่ย2ก้อนนี้นะก็คือต้องบอกว่ามันเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งแล้วก็วางแผนดีนะมีการเอาไปวางตามจุดต่างๆเพื่อที่จะ
อืม ครับ
ให้ลูกค้ามานัดรับด้วยส่ง location ให้แล้วก็อ่ะไปรับเอาเอง
ครับ ถูกต้องครับพูดถึงโทษของโคเคนซึ่งเป็นยาเสพติดอีกประเภทหนึ่งนี่นะครับคือถ้าเราเสพโคเคนเข้าไปมันจะทำให้เกิดภาวะตื่นตัวหรือว่า alert มีพละกำลังอาการที่สังเกตเห็นได้ชัดที่สุดก็คือมือไม้จะสั่นอัตราการเต้นหัวใจมันจะเร็วขึ้นความดันเลือดสูงขึ้นอุณหภูมิของร่างกายโอ้โหก็คือสูงปรี๊ดเลยทีเดียวสูงขึ้นไปจนถึง
ค่ะ อืม
45.5 องศาเซลเซียสก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ปกติเวลาเราเป็นไข้มันก็น่าจะสักประมาณ 37-38 องศาใช่ไหมค่รับแต่ว่าอันนี้พุ่งไปที่
ใช
45.5 องศาซึ่งอาจจะทำให้เกิดอาการชักหมดสติระบบการหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นย้ำเตือนโทษมันค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยทีเดียวครับ